ช่วงนี้มีกฎหมายน่ารู้มาฝากนะคะสำหรับคนที่มีที่ดินนะคะว่าการเคลือบโฉนดที่ดินนั้นเท่ากับชำรุดค่ะ
ครับ
กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยโดยสำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินได้เตือนประชาชนเกี่ยวกับการเคลือบโฉนดที่ดินค่ะ สำหรับการเคลือบโฉนดที่ดินการเคลือบจะทำให้ไม่สามารถพิมพ์รายการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนเช่นการโอนการจำนองในสารบัญจดทะเบียนด้านหลังโฉนดที่ดินได้ถือเป็นกรณีชำรุดและจะต้องมีการสร้างใบแทนโฉนดที่ดินใบแทนโฉนดที่ดินที่ชำรุดพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถออกใบแทนได้โดยไม่ต้องมีการประกาศ สามสิบ วันด้านหลังโฉนดที่ดินเหนือครุฑจะมีคำว่าใบแทนกำกับไว้ใบแทนดังกล่าวมีสถานะเทียบเท่าโฉนดที่ดินเดิมทุกประการ
ฉะนั้นแล้วนะครับคำแนะนำก็คือไม่ควรนำโฉนดที่ดินไปเคลือบ เนื่องจากหากมีความประสงค์จะทำนิติกรรมในโฉนดที่ดิน จะต้องเสียเวลาในการสร้างใบแทนโฉนดที่ดินขึ้นมาใหม่ และควรหาซองพลาสติกใส่โฉนดที่ดินเพื่อป้องกันความเสียหายจากการชำรุดนั่นเองครับ ที่สำคัญก็คือไม่ควรเอาไปเคลือบนั่นเองนะครับ
ค่ะ